ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ສອງອ້າຍນ້ອງພາກິນ ເຮົາພາມາ ຕຳ ໝາກຕອງ ເອີ ມັນຍັງຕ້ອງມັກເວົ້າຕັດຫະ ມາຕຳໝາກຕອງເນາະ ນີ້ເຮົາໄດ້ໝາກຕອງມາຕຳໝາກຕອງ ນີ້ມີກະປູນຳ ກະປູ ເຮົາກໍລວກແລ້ວເນາະ
ສະບາຍດີເນາະ ບໍ່ ຕັดมันปั๊บเลย ต้อง ลวกน้ำเนาะเฮาบ่กินดิบ
ແມ່ນ ຕຳໝາກຕອງໃສ່ກັບມະເຂືອນີ້ ມັນເປັນສູດມັນ ແລ້ວບໍ່ຕ້ອງ ກິນກັບ ເອີ ກິນກັບນີ້ບັກແຂ້ ແລ້ວກໍໃສ່ຜັກຂະແຍງນີ້ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາຈະ ຕຳໃສ່ຜັກຂະແຍງ ອຸ້ຍ ຫອມໆແຊບໆ
มึงอยู่แข่งน้ำแน่กูบอกว่าแข่ง เฮ้ย แต่ก็ยัง หมักตองหรือหมากกระถอนเนาะ แต่ว่ามื้อ นี้เฮาก็มีแขกรับ
ເອີ ແມ່ນ
ฮะ มัก มา
เชิญมาคือเก่า
ມີໝູ່ເຮົາມາເນາະ
คนไทยคือเอิ้นไหมหยัง
หมากกระถอน
ໝາກກະທ້ອນ
หมากกระท้อน
แม่น
ກະທ້ອນ
กระท้อนอยู่
กระถอนประมาณนี้คือว่าสบายดีในสองอย่างนี่
สบายดีสองนิกกี้ Channel เด้ออย่าลืมเด้อโซโซเราต้องเว้าไปก่อน
แม่นเนาะ คนลาวในต่าง แดนเนี่ยนะจังไดเนาะใกล้ๆแล้วแหละสิได้กลับแน่เนาะ <laughs> ใกล้ก็สิไลเลย
ໃສ່ບັກພິກ ຫຼາຍບໍ່ ກັບເກົາຫຼີບໍ່ ລູກ
เกาหลีได้มันเวียด
ให้เพิ่นมาซอยเนาะเป็นหมู่ของสาวนี่แหละก็คือสิฮู้เนาะใครถ้าใครเคยเห็นคลิป
ສາມາດຍ້ອນກັບໄປ ເບິ່ງໄດ້ ນະ
ย้อน หลังสิเห็น
คนงามที่สุด
ມີຕ້ອງຍ້ອນ ມາເລີ່ມຕຳກັນເລີຍ ໃກ້ໂພດບໍ່ວະ
อ่ะบ่ไกลเห็นอยู่
ໃສ່ພິກແລ້ວເນາະ ໂອ້ ມື້ນີ້ບັນຍາກາດດີດີ ບໍ່ຮ້ອນເດີ້ມື້ນີ້ ເພາະວ່າຝົນມັນຕົກມື້ເຊົ້ານີ້
แม่น นี่ฝน ยังเป็นมิด อยู่เนาะนี่คล้ายๆยังเห็นเป็นหอยอยู่มันตกบ่แห้งมันก็เลยนำบ่หงเนาะ
ບໍ່ຄືແຕ່ ກີ້ເນາະ
กิน แต่ขี้ ควาย
ตกซุ่มๆ ขี้ควายแห้งทางหลังพี่น้อง สูดดม
ตกแห่งฝน ตกแห่ง อันนี้
มื้อนี้เฮาย้ายมาตำอยู่หน้าบ้านเนาะ
มันส้มอยู่บ่วะ
เอาเจ้าหน้ายังเพิ่มก็ได้
มาตำ ตำตำ ตำ
ขอก่อนก็บ่ได้ว่า <laughs> ซอยก่อนก็บ่ได้วันนี้
เด้อ ซอยๆ
ซอยซอยซอยกระซ้ำกูตำ แล้ว บ่เข้า
นี่นะ มันคือว่าเขาอะ
แม่นบ่
เหรอ
มันบ่อยากเขาปานใดคันอยู่เรือนข้อยนี่ส่ำนี้หาหน่วยแล้วนี่
ไผก็ว่าบ่เข้า เฮาหั้นว่าเข้าแล้วเฮา
เผ็ดโลด เนาะโปะใส่อีกหน่อยพี่
พอแล้วนะ มันสิแสบท้อง
เฮ้ยจังซั่นแหละมันจึงแสบ สาก
ตำส่ำจักหน่วยเนาะ
ตำสี่ห้าหน่วย
โอเคเนาะตอนนี้ก็ฟักตองแล้วนี่เนาะ
ฟักมะเขือบัดนี้
แล้วก็มะเขือหมากเขือก็จะแก่แหน่นิดนึงเนาะ
โอ้ย พอดีแหละแซ่บคัก
แก่คือผู้นี้ล่ะ
ไม่ได้นะ
มา
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเลย ใส่ ได้ป่ะนี่มาพริกก็ตำแดกแล้วนี่ เนาะ ใส่มะกอกลงไป
ตำกันเลย ใส่มะกอกลงไป กระโถ
โอ้ยน้ำลายแตก
เกิน
ส่วงวะ ยำแรก
บ่ได้กินโดนแล้วก็อยากเนาะ
เอามะเขือใส่เนาะ มะเขือแล้วเอามาแกงใส่มัน นี่ก็มาเคี่ยงใส่นี้
นี่บ่ตำไปเลย
ตำไปเลย
ถูกเฮาก็น้อยน้อย
มะเขือพวงด้วยมะแขงเนาะบ้านเฮาเอิ้นมะแขง ใส่ลงไป โอเค
กะมันคืนได้สัตว์กัน
เอาถือโคกซอยมันหน่อยครับ เกลี่ยอีกจังหน่อยโอเคมา ใส่ปลาแดกลงไป นี่เนาะได้ตอนปลาแดกมานี่ตอน
บ่ซื้อโคกสวยก็ว่าเขียด
หาย ดิ
หนึ่ง กระปูนี่ลวกเนาะเพราะเฮาบ่อยากกินดิบปานใดปกติใส่ดิบก็ได้เนาะกระปูนี่เนาะบางคนก็คันแถว แต่ก่อน นี่แม่น คันว่าแต่ก่อนนี่มันสิมีน้ำเนาะน้ำแห้งเฮาก็เฮ็ดได้ เดี๋ยว นี้น้ำ บ่มี เลยบางทีแห้งแล้งอยู่ดิแก๊กแก๊กแก๊กอยู่บ่มีเอาน้ำ
คันแบบมันสดแน่เนาะ เดี๋ยวนี้โอ้ยหายากหน้าแห้งแกงแล้งอยู่ อุ้ยแต่อยาก
ເອົາປາແດກລົງໄປ ເຮົາຊິໃສ່ປາແດກລາວໆເນາະ ແບບສູດຄິດຮອດແມ່ເຮົາເລີຍ ແມ່ລຸງນ້ອຍ.
ແມ່ນແມ່ເຮົາ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈ້າງດອກ ແຕ່ເຮົາເວົ້າຊື່ໄປຊື່ ເພື່ອໂຄສະນາເຂົາ. ເຮີ້ຍ ນ້ຳປາແດກລາວໆເຮົາ. ໂອເຄ ພໍ ເພີ່ມດ້ວຍ ມີກິ່ນກະປິໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຕຸກກີ້ ບີບລົງໄປໜ້ອຍ. ເອົາໃສ່ບ່ວງໜຶ່ງແຫຼະ ພໍດີ.
ຊີມກ່ອນ ດຽວເຄັມ.
ດຽວມັນເຄັມ.
ເມື່ອວ່າໃສ່ເຄັມ ຫອມເນາະ.
ຫອມ
ສຸດຍອດເລີຍ.
ຂອງແຊບແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກເນາະ. <laughs> ນີ້ມັນເຈັບທ້ອງ. <laughs> ຮະ ກະປູລົງໄປກັບປາແດກບາດນີ້.
ຂູດໃນມາ.
ອັນນີ້ຈັບ.
ອຸ້ຍ ຢຸດ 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 ເອົາຫັ້ນກ່ອນຕິ.
ຜັກຂະແຍງ.
ຜັກຂະແຍງ.
ເອົາຜັກຂະແຍງກ່ອນ ເອົາມາແຍງໃສ່ຫຼາຍເນາະ.
ຂາດບໍ່ໄດ້ ຜັກຂະແຍງ.
ກິນແຕ່ຜັກຂະແຍງກໍບໍ່ແຫ້ງກວ່າ.
ມັນສັ່ນແລ້ວນະ ຜັກຂະແຍງ.
ເອົາແບບນີ້ຊີ້ແຫຼະ ລ້າງມາດີເນາະ ຜັກຂະແຍງເນາະ.
ລ້າງດີຢູ່ບໍ່?
ດີແລ້ວ ເອົາແຍງຂັດກັນໄງ.
ເກີນ.
ເອົາໄປ ກະປູກັບປາແດກຕອນເນາະ ມີຕອນໜຶ່ງເນາະ.
ໃສ່ກະປູ
ເຊິ່ງວ່າເຮົາເອົາອອກມາແຕ່ແຈ່ວອັນນັ້ນ
ແຈ່ວປາແດກ.
ໃສ່ແລ້ວບໍ່
ປາແດກທີ່ມັນມີອັນນັ້ນ.
ໃສ່ແລ້ວ ໂອ້ຍ
ໃສ່ນົວລົງໄປ.
ຕຳບັກຫຸ່ງຢູ່ ບໍ່ແມ່ນ.
ຕຳຍາມແລ້ວຕ້ອງມີເພງມາເລີຍ.
ໃສ່ກະປູລົງໄປ ຫົວນິດໜຶ່ງ. ກິນໂຄກໃຫ້ฉัນແດ່.
ໂອ້
ໂອ້
ເບຍບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ຍັງ ບໍ່ຍັງ
ຊື້ໄດ້ ໂຄກນີ້ຊື້.
ຍັງເປັນເອກະລັກຄືເກົ່າເນາະ. ມາເຂົ້າໃສ່ນີ້ ມາ
ມາ ຄົນເອົາ
ພໍແລ້ວບໍ່?
ເພີ່ມປາແດກອີກ.
ປາແດກອີກບໍ່?
ເອີຍ ເຄັດແຂ້ວ.
ເຮົາມັກນົວໆ ປາແດກມາ. ນີ້ນ້ຳຕານອີກບໍ່? ມັນສົ້ມແມ່ນບໍ່? ໝາກຕອງມັນສົ້ມເນາະ ມັນໝາກຕອງມາຈຸກຕົວນີ້. ເອົາປາແດກຕົວນີ້ໄປອີກ ໃສ່ປົນກັນເນາະ. ຕຸກກີ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຕຸກກີ້ນີ້ຊິອອກແບບຄ້າຍໆກັບປີນະ ແບບຫອມແລ້ວກໍຫວານໆ ປະມານນັ້ນນະ. ໂອເຄ
ລອງໄປກິນກັບເຂົ້າຫຸງໜ້ອຍແຊບ.
ເກີນໄປນະ
ອີ່ຫຼີເດ້.
ລອງດີແລ້ວກໍລອງເຮັດເຂົ້າເຈົ້າທີ່ເຮົາປາແດກ.
ບໍ່ ແບບກູລອງກິນເບິ່ງແລ້ວນະ ມັນກະແຊບ.
EP ໜ້າເຮົາຊິຕຳດອກມະຂາມເນາະ ຖາມດອກມະຂາມເປັນ ເອີຍ ເປັນແລ້ວບໍ່ ຫຼອກກັນ ເປັນແລ້ວບໍ່?
ຕິບໍ່?
ໂອ້ ຄິດຮອດຕອນສະໄໝປະມານ 10 ປີຫຼັງເນາະ ເຮົາກິນຕຳດອກມະຂາມນີ້ຫວາ ແຊບສຸດຍອດເດ້.
ແຊບ
ດຽວສອກ
ແຕ່ກໍໄປພຸ້ນເດ້ ແຖວຫ້ວຍແຖວຫຍັງ
ມັນມີກົກມະຂາມ
ຈົນໃນພໍ່ເຖົ້າທອນດອກຊ້ຳແນ່ ຕາພໍ່ເຖົ້າທອນ
ໄປດອກແຖວຫ້ວຍກັນ
ມີຢູ່ບໍ່?
ຂ້ອຍແບບແຕ່ 10 ປີຫຼັງພຸ້ນນະ.
ມັນກະຈັກລະສອ
ຈັກກັນແຫຼະເນາະ. ຊິມາຫຼິ້ນນ້ຳຫ້ວຍຍາມໃດນີ້.
ດຽວກິນສະບູນົກແກ້ວແມ່ນໂລດ.
ແລ່ນຝຸ່ນໂລດແລ້ວນັ້ນ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ກໍມາອາບສະບູນົກແກ້ວເດ້.
ໂອ້
ຊ່ວງລາວຕາຍ ໂອ້ຍ ໄປຢາລະ.
ເອົາກະປູມານີ້.
ອຸ້ຍ ມາ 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 ແຊບໆ ໄປໃສ່ເລີຍກັນ.
ເອີ ຂອງກິນກັບເນາະ ນີ້ ນີ້ໃບບັກຖົ່ວ ແລ້ວກໍແຄບໝູນີ້ແຫຼະ.
ແຄບໝູ
ເອົາໃສ່ແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ກິນກັນກ່ອນ. ຍາມຊິຕັ້ງກ້ອງກິນເນາະ ມັນຈັ່ງບໍ່ຕ້ອງເສຍປຽບກັນ. <laughs> ນ້ຳລາຍແຕກ. ອັນນີ້ມັນເດັກຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ ໃກ້ໆກັນ.
ເອີ ໄວແທ້.
ເຫັນແຕ່ເດັກນ້ອຍ ເຫັນແຕ່ເຂົາສະໄໝແລ່ນອາບນ້ຳຝົນ.
<laughs>
ເຮົາກໍໄປເຕະບານແຖວນັ້ນເດ້ ແຖວໃນບ້ານ. ໂອເຄ ຕັ້ງກ້ອງກິນບາດນີ້.
ມາ ມາກິນ.
ໂອເຄ ມາ
ມາ ມາ ຄິບປີ້ ຢ່າຫຍັບເຂົ້າມາ ຄິບປີ້ ຫຍັບອອກໄປເລີຍ.
ຄິບປີ້ໃຫ້ມັນນັ່ງຫັ້ນແຫຼະ ມັນກິນບໍ່ໄດ້ດອກ ບ່ວງຫຼາຍກວ່າຄົນເນາະ.
ເພາະມັນ ນີ້ແກມແຄບໝູ ໂອ້ ກະປູ ໄກແທ້ວະ.
ໄກຢູ່ ໄກຢູ່ ພໍດີງາມ. ເດເອົານະ ເດສ່ຳປະມານ
<laughs> ເຮົາຊິບໍ່
ເນາະ. ໃບບັກຖົ່ວນີ້ແຫຼະ ຢູ່ກົກນີ້ຍັງ ມັນແກ່ແລ້ວເນາະ. ກິນກັບຕຳບັກຕອງສຸດຍອດເລີຍ. ເອົາ ສິ່ງທີ່ມີຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ນະ ໝາກແຂ້ງໝາກຫຍັງເກັບມາແຕ່ເຮືອນ.
ກະປູ
ປູນີ້ຊື້ເອົາເນາະ ບໍ່ມີແຫກຕາດອກ. ກະປູນີ້ເອົາ
ໃຫ້ຍາມຝົນນະມີຢູ່.
ກະປູຍາມຝົນຊິໄປເຍືອງມາໃຫ້ເບິ່ງ. ຫອຍຍັງກໍເຕັມຢູ່ແຖວນີ້.
อืม
ພັນເລີຍ.
ມັນແປກໆ ມັນນັ່ງແປກໆ.
ບັນຍາກາດດີຂະໜາດເລີຍ.
ເຢັນນະ.
ກໍບໍ່ມີຄົນຂີ່ລົດມານະ. ເອົາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ມີຍອດກະຖິນນຳອີກ ນ້ອງສາວເກັບມາໃຫ້ມື້ນີ້ ຈັກໄປໃສລະ ວ່າກອງໆເນາະເພິ່ນເນາະ. ດີ.
ເພິ່ນຢາກບວດໃນນັ້ນນະ.
ຜັກກະແຍງ ຍອດຫຼາຍ.
ກະປູໂຕ. ກິນກ່ອນພໍ ພໍແລ້ວ ຍ່າງມັນທາງໄປ.
ກິປີ.
ມາເພື່ອ ໝາກໍຢາກກິນນ້ຳເນາະ ມັນຫິວ. ພັນເລີຍ.
ໂອ້ຍ ມັນແນມມັນທຳແປກໆ
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ. <laughs> ທີເດັດເນາະ ປາແດກ ປາ ບໍ່ໄດ້ກິນປາແດກມາຫຼາຍປີແລ້ວ.
ສະເຕັກ.
ເນາະ ມັນດອງກັບແຈ່ວຕອນໄດ້ ຫວານນະ ຈ້ະ.
ແຈ່ວປາແດກ.
ປາແດກນົວ.
ໃສ່ບັກຫຼາຍຈ່ອງ ຕົງໆນະ.
ແຕ່ວ່າມັນນົວ ມັນແຊບ ໃສ່ຫຼາຍມັນກໍບໍ່ນົວ. ໝູກັບເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້.
ນ້ຳປາແດກ. ຄລິບສອງອ້າຍນ້ອງເຮົານີ້ ຄັນຊິໃຜຈະມາຄໍແລັບນີ້ ຕ້ອງກິນປາແດກໄດ້ເນາະ ຕ້ອງແບບ
ໃສ່ປາແດກ. ໄປຝາກຕິລູກ.
ໂອ້
ເອົາໂລດ.
ໄກ່ ມາເດີ. ໝາກຕ້ອງນີ້ແນະນຳເດີ ເດັກນ້ອຍຫ້າມລືນໃນເດີ. ເພາະວ່າໃນມັນໃຫຍ່ເນາະ.
ໄດ້ໄໝ?
ມີໝູນີ້ຈັກຄວາມຮູ້ຫູເນາະ. ແຕ່ທີ່ປີນີ້ ໂອ້
ຈັກກວ່າ
ເອົາ ປາແດກກໍຢາກກິນບໍ່? ເອົາ ພີ່ ແກງກັບໃບບັກຖົ່ວສຸດຍອດຫຼາຍ. ມັນກໍມັນໆແນວໃບບັກຖົ່ວກໍໄດ້. ໃຜບໍ່ເຄີຍກິນລອງເບິ່ງເນາະ.
ນ້ຳຖົ່ວອ່ອນ.
ຊ່ວງໝາກແຂ້ງ. ໜ້າບູແທ້ ກໍວ່າ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ ວ່າແລ້ວໃສ່ນ້ອງຕານມາກິນ. ບໍ່ເຂົ້າກ້ອງນະ ມາອາຍ ບໍ່ຢາກເຂົ້າກ້ອງ. ບາຍບາຍເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ຢ່າລືມສະໜັບສະໜູນພວກອ້າຍນ້ອງສອງຄົນເຮົາຄືເກົ່າເນາະ. ດຽວຕໍ່ໄປເຮົາຊິຫາແຂກຮັບເຊີນ
ຄົນເກົ່ານີ້ແຫຼະ.
ຄັນມີໃຜຢາກມາ ຕາມຄລິບນີ້ເນາະ.
ແຊບໆ.
ບາຍບາຍເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ຝາກຊ່ອງນ້ອງສາວແດ່ເດີ
ນິກກີ້ເນາະ Channel ຢ່າລືມເດີ.
ບໍ່ ຫຍັງເກາະ ຊ່ອງຫຍັງເກາະ?
ນິກກີ້ Channel ຢ່າລືມໄປຕິດຕາມ.
ນີ້ ມີໂມນອນເຝົ້ານີ້ ມີໂມຮູ້ໆນີ້. ນີ້ ແບັກແມນກໍມາເນາະ ແບັກແມນກໍນອນເຝົ້າ. ໂອເຄ ເຈີກັນເນາະ ບາຍບາຍ.